ถ้าเบิ่งไม้ที่เหลือในสวนค่ะพี่น้อง ไม้ที่เหลือในสวนนะคะย่างเบิ่งไปเรื่อยๆค่ะพี่น้อง มันก็สวยเหมือนเดิมนะคะอันนี้ต้นโพ ต้นโพเกาะหินนะ โพเกาะหินค่ะพี่น้อง อันนี้ก็ต้นข่อยด่าง ข่อยด่าง ยังบ่ทันได้ตัดได้แต่งค่ะพี่น้อง พาดูก่อนนะ ไม่ได้ลงคลิปให้เบิ่งโดนเติบ <laughs> อันนี้ก็หมากนะคะหมากเล็กหมากน้อยไม้กระถางนะคะโซนนี้จะเป็นไม้กระถางนะคะอันนี้ก็ตะโกหนูกำลังผลัดใบค่ะพี่น้องเห็นไหม ไม้กำลังผลัดใบนะคะใบจะเหลือง ตะโกหนูเขางามงามพี่น้องต้นนี้ดอกดำปื๊ดเลยป่ะ ดำคักดำแน่ค่ะ นี่ ดำธรรมชาตินะคะไม่ใช่ดำทามะเกลือนะนี่นะ ดำธรรมชาติค่ะ นี่นะตะโกหนู อันนี้กิ่งตอนนะเสียบยอด มันเป็นกิ่งตอนเสียบยอดค่ะ ยอดหยิบ อันนี้เสียบยอดนะคะเสียบยอดอันนี้มันได้หลายปีแล้วค่ะพี่น้อง มันได้หลายปีแล้ว8-9 ปีแล้วนะคะ9 ปี40 ปีแล้วค่ะ นะ เฉพาะตอมันก็แก่ แก่มันจะแก่ไปกับเรานั่นแหละ <laughs> ต้นมันก็จะแก่แล้วนะคะ กำลังผลัดใบค่ะอันนี้ใบเลียงนะคะ ใบเลียงกำลังจะผลัดใบนะคะ ผลัดใบแล้วเขาก็สิต่อยอดกับพี่น้องนะเห็นไหม ใบเลียงนะต้นนี้ใบเลียง ใบเลียงเหมือนใบมะขามนะคะนี่นะ อันนี้จะเป็นใบกลมนะคะเสียบ รากตะโก อันนี้ก็ตะโกอันนี้ก็เสียบยอดเหมือนกันนะ เสียบยอดนะคะไม้ที่เหลือในสวนนะคะต้นข่อยไปหมดแล้วนะคะไม่เหลือนะ ต้นข่อยอันนี้อะไรนะอินทนนท์อินทนินนี่แหละ ต้นเปือยประมาณนั้น ต้นธรรมชาตินะคะ ต่อธรรมชาติค่ะนี่กิ่งไม่ได้ดัดนะ กิ่งธรรมชาตินะคะนี่ กิ่งธรรมชาติของเขาค่ะแต่ต่อของงามได้ไหมต้นนี้นะ ต่อซากสวยนะไม้พวกนี้นะ เป็นไม้ต่อซากสวยนะคะ จะตัดออกก็ได้นะกิ่งนี่นะ ให้มันแตกใหม่เห็นไหม คิดว่าเลี้ยงโดนไปมันจะเป็นดอกป้อมมัน จะมีดอกด้วย ชงคงชงโคอินทนนท์อินทนินประมาณนี้แหละค่ะไม้พวกนี้ ชื่อของเขา ต้นเปื่อยค่ะบ้านเขาเอิ้น ก็สวยนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นไกลนะต้นไกลนะคะ ต้นไกล สวยอยู่ด้วยไม้ไก่ต้นนี้สวยนะเกาะหินนะคะ เกาะหิน ขายทุกต้นนะคะอยากได้ต้นไหนก็ทักมานะ ขายทุกต้น นี่เกาะหิน นี่ก็จะเป็นตะโกหนูนะคะเสียบยอด ต่อไม้ค่ะต่อไม้ เสียบยอดใหม่นะคะนี่ ว่าแม่นต่อไม้ต่อเก่า เสียบยอดตะโกหนู อันนี้เคยถ่ายคลิปให้ดูแล้วนะคะ ส่วนมากนะไม้ที่เราชอบไม้ที่เราทำแล้วก็จะมีตะโกหนูนะคะ จะเป็นตะโกหนู ตะโกนาเสียบยอดตะโกหนูนะไม้ที่มีในสวน ต้นเข็มเขาก็มีอยู่ค่ะพี่น้องมีอยู่ 3-4 ต้นเนี่ย ต้นเข็มนะ แตกกิ่งสมบูรณ์มาก พวกนี้เราไม่ต้องการนะคะเราก็จะเอาทิ้ง จะเหลือไว้แต่ยอดนะคะ มีอยู่3ต้นนะ กำลังผัดใบนะคะ ตะโกหนู ต้นนี้ก็จะเป็นไม้รากโยงนะ ไม้รากโยงนะคะ ไม้ที่มีในสวนไม้ที่เหลือในสวนนะคะจะเป็นไม้พร้อมขายนะคะ ขายได้หมดเลยนะคะ พร้อมส่งพร้อมขายนะคะที่ถ่ายให้ดูวันนี้คลิปนี้นะ จะเป็นไม้ พวกนี้นะคะไม้กระถงกระถางส่งไปรษณีย์ได้นะไม้พวกนี้นะ นี่ก็จะเป็นเฟื่องฟ้าสาวิตรีนะคะกำลังจะมีดอกนะกำลังจะออกดอก ที่ออกก็ออกไปนะคะ ตะโกหนูรากอยู่นะ รากสวยนะคะตอนนี้ต้นสวยนะ นี่ก็จะเป็นตะโกหนูนะคะตอใหญ่นะตัวนี้นะ คิดว่าไม่แน่ใจนะส่งไปรษณีย์ได้หรือเปล่าเราก็ไม่แน่ใจ เพราะว่ากิ่งมันออกยาว น่าจะยาวกว่าตู้ไปรษณีย์นะถ้าตู้ไปรษณีย์ เดี๋ยวจะลองวัดดูนะถ้าใครต้องการก็ค่อยทักมานะ แต่ความสูงมันได้อยู่ ตุ่มมันก็ได้อยู่ มันก็จะไม่ได้แต่กิ่งเพราะกิ่งมันใหญ่เกินเนี่ย กิ่งมันจะใหญ่นะคะ นี่จะเป็นตะโกหนูหนูเสียบยอดเหมือนกันนะคะไม้ที่มีนะคะ นี่ก็จะเป็นตะโกนานะคะ ตะโกนา ไม้ จบป่านะไม้ต้นนี้นะกิ่งงอธรรมชาตินะคะ อันนี้นะ ไม้ธรรมชาตินะคะ ไม้จบป่าไม้เอ็นไม้ลู่ลมนะคะตอนนี้นะจะเป็นไม้ธรรมชาตินะ ตอสวยนะคะ ตอสวยนี่มีมะขามให้ด้วย <laughs> เราจะดัดไว้เลยนะเราจะไม่เอาออกนะมะขามต้นนี้นะคะตอดำปื๊ดค่ะพี่น้องนะ เอ็นนะคะเอ็นลู่ลมนะคะจบธรรมชาตินะคะไม้ตอนี้นะ ตะโกธรรมชาตินะคะ เราเคยบอกราคาไปแล้วนะไม้ตอนี้นะ ราคารวมส่ง ถ้าเลี้ยงนานอีกเลี้ยงนานกว่านี้ถ้าเราตัดแต่ง เรารอกิ่งเขาอยู่นะรอใบรอกิ่งเขาว่ากิ่งไหนมันจะเหลือนะ กิ่งไหนมันจะเหลือกิ่งไหนมันจะสมบูรณ์นะคะไม้ต้นนี้ใบมันจะออกแบบ ประมาณว่าใบทองนะจะไปทางเผือกเลยนะ เดี๋ยวเรารอดูอาการใบของเขานะ ว่าเขาจะสมบูรณ์ไหมเขาจะเปลี่ยนสีเยอะกว่านี้ไหมนะคะ เดี๋ยวรอดูใบใหม่ของเขาอีกนะรอดูเขาผัดใบอีกที นะคะ แต่ใบที่ออกมามันจะเป็นใบออกเผือกเลยอ่ะ มันจะเป็นใบทองจะออกใบเผือกเลยเห็นไหมเนี่ย เป็นเนี่ย โดนแดดมันก็จะไหม้ พวกนี้มันจะออกเผือกนะเนี่ย แต่คิดว่ามันคงจะเขียว เขียวประมาณเนี้ย รถก็เยอะนะคะวันนี้รถเยอะมาก อยู่ข้างถนนนะคะ ไม้พร้อมส่งไม้พร้อมขายนะคะไม้ที่เหลือในสวนนะคะ นี่ก็หมากเล็กหมากน้อยนะคะ ปกติเราจะทำความสะอาดไม้ก่อนนะคะ เราถึงจะรีวิวเนาะ แต่วันนี้ไม่ได้ทำนะคะ รีวิวแบบเดิมๆไม่ได้ให้เห็นไอ้ความที่เวลาเขาไม่สวยอะไรประมาณนี้นะคะ นี่ ไม่ใช่ว่าจะเห็นแต่เวลาเขาสวยนะ <laughs> นี่นะ ปกติจะทำเสร็จแล้วถึงจะรีวิวต้นไม้เนาะ ถึงจะถ่ายคลิปให้ดูนะคะ วันนี้ไม่ได้ทำนะคะ ถ่ายแบบสดๆให้ดูเลยนะคะ คลิปมันก็จะได้ยาว บางคนชอบเขาก็จะดูเพลินๆนะคะ บางคนชอบก็จะดูเพลินๆ ใครไม่ชอบใครอยากเห็นแบบไม้เยอะๆเขาก็จะ ผ่านนะคะ อันนี้หมากเล็กหมากน้อยนะคะ ไม้เกาะไม่ มันก็ไม่ได้เกาะหินนะ แต่เราเสริม หินไป กระถางมันก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะ แต่เรายกไม่ไหวนะมันหนัก กระถางหนัก หนักก้อนหินด้วยนะคะ อันนี้หมากเล็กหมากน้อยนะ นี่ส่งไปรษณีย์ได้นะคะ นี่ก็มะขามใหญ่ มะขามก็ยังไม่ตัดนะคะ ดู ความงามความสมบูรณ์ของกิ่งของใบนะคะ เวลามันขึ้นเนาะ มะขามนะคะ พูดนะ <laughs> อันนี้ยังไม่ได้ตัดนะคะ มะขาม ตัดไม่ถึง2 อาทิตย์นะคะเนี่ยดู งามคักค่ะพี่น้องเนาะ ไม้ในสวนนะคะ มะขามใหญ่นะ มันก็มีเยอะอยู่นะคะ แต่เรารีวิวไม่หมดนะ รีวิวพอคร่าวๆรีวิวต้นไหนที่บอกประมาณว่าพอดูได้ นะคะ ถ่ายให้ดูนะ มันก็เขียวเหมือนเดิมนะคะ จะเป็นบอนไซพวกนี้มันจะเป็นไม้ใบเนาะ มันจะเขียวทั้งปีนะคะ ไม้พวกนี้นี่จะเป็นตะโกนะคะ ตะโก งอตะโกธรรมชาตินะคะ ฝากตามฝากไลค์ฝากแชร์ค่ะพี่น้องนะขอบคุณที่เข้ามารับชมจนจบคลิปนะคะ ขอบคุณกำลังใจขอบคุณไลค์นะคะ คอมเมนต์อาจจะตอบช้านะคะ <laughs> ก็สิเห็นว่าแม่ค้าบ่ค่อยตอบ <laughs> เพราะนานๆจะเข้ามาทีอะไรประมาณนี้นะคะนะ เข้ามาอยู่ค่ะนะ เข้ามาดูอยู่ แต่บางครั้งงานก็เยอะก็ไม่ได้ตอบเนาะ เข้ามาดู <laughs> ก็ไม่มีเวลาตอบนะ งานเยอะมือเปื้อนมือเลอะนะคะ ก็ไม่ได้ตอบนะ แล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะพี่น้อง นี่จะเป็นตะโกนะ ได้พุ่มแล้วนั่นสวยนะพวกเนี้ย ว่าจะขุดขึ้นกระถางก็ไม่มีเวลาเหมือนเดิมนะคะ ต้องจ้างเขามาทำให้ <laughs> เดี๋ยวสิหาคนเฮ็ดให้ค่ะพี่น้องนะ เราจะหาคนมาทำให้นะ สวยนะคะ เนี่ย ไม้พวกนี้จะสวย งอธรรมชาติถ้าใส่กระถางแล้วจะสวยนะ ไปละ ไปละ